สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden ครับ เป็นอีกหนึ่ง EP ครับที่เราออกนอกพื้นที่มาครับวันนี้อยู่กันที่อำเภอสรรคบุรีครับจังหวัดชัยนาท ตรงนี้ชื่อว่าบ้านสระไม้แดงนะครับเนาะอยู่ติดถนนสาย304มุ่งหน้าชัยนาทสุพรรณบุรีเลยนะครับเป็น ร้านต้นไม้อีกหนึ่งร้านครับที่ผมผ่านบ่อยมากครับแต่ไม่มีโอกาสได้แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมเจ้าของสวนนะครับวันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีครับได้แวะ มาสวนแห่งนี้ครับ สวนนี้ก็มีไม้มากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นบอนสีโคโลคาเซียไม้ใบไม้ด่างนะครับเนาะ แล้วก็บัวนะครับสวนของพี่เขาชื่อ ว่าร้านสวนสวยด้วยกระถางนะครับ หลายท่านคงสงสัยว่าทำไมสวนชื่อแบบนี้ครับ ที่เขาเริ่มต้นจากการ เขาเรียกอะไร ขายกระถางเนาะเป็นการวาด เพ้นกระถางนะครับ วาดรูปลงไปในกระถางเนาะเพื่อประดับให้มันมีความสวยงามมากขึ้นนะครับเนาะแต่ทีนี้เนื่องจาก เศรษฐกิจนะครับแล้วก็เรื่องการส่งออกขนส่งต่างๆนะครับ ติดขัดพี่เขาก็เลยไหนๆเรามีกระถางแล้วเนาะเราก็ ปลูกต้นไม้ด้วยเลยแล้วกันอะไรเงี้ยครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของพี่เขานะ อันนี้เป็นคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราไป ลงรายละเอียดกับพี่เขาเนาะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปในสวนกันเลยครับ สวนพี่เขาร่มรื่นสวนสวยมากเลย นี่ครับดู ป้ายยินดีต้อนรับยังสวยเลยครับเห็นไหม ประดับไม้จัดได้สวยมากเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกโคโรคาเซียไม้ใบต่างๆนะครับ สวยมาก นี่บอนกระดาษด่าง ใหญ่ๆเลย นี่เพชรเจ็ดสี ตัวนี้น่าจะโทรมอยู่นะ หูช้างด่างเหลืองก็มีครับเยอะเลยเนาะ พี่สวัสดีครับมาเจอแล้วครับเจอเจ้าของสวนแล้วขออนุญาตติดไม้นิดนึง เดี๋ยวพี่หนีบเลยหนีบตะกอดเสือ ไปเดี๋ยวเข้าด้านใน ก่อน พี่ครับเดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวนิดนึงจ้ะกับกล้องเลย
พี่ชื่อโสภาสุตวัฒน์นะคะ
โสภาสุตวัฒน์พี่ชื่อเล่นชื่อว่า
พี่ตู่ค่ะ
พี่ตู่
ค่ะ
เนาะพี่ตู่นะไม่ใช่ลุงนะ พี่ตู่
<laughs> พี่ตู่ค่ะ
จะเป็นเจ้าของสวนร้าน
สวนสวยด้วย
สวนสวยด้วยกระถาง
ค่ะ
จุดเริ่มต้นมาจากอะไรพี่ชื่อไหนชื่อนี้
มาจากที่พี่เริ่มขายกระถางก่อนนะคะแล้วพี่ก็เพ้น
อือฮึ เป็นการเพ้น
วาด ใช่ค่ะ
ลงไปในกระถางเนี่ยเหรอวาดรูป
ใช่ค่ะ ค่ะประมาณนู้นนะคะ
อ๋อโนมี อยู่หน้ารถแต่ก็ไม่รู้เห็นหรือเปล่า
ค่ะแต่ตอนนี้เริ่มซีดๆแล้ว
ครับผม
เพราะว่าไม่ได้ทำนานจริงๆลูกค้าสั่งสมมติสั่งมาว่าเป็นแบบ เอาแบบไหนพี่ก็จะ คือเขาวาดโครงสร้างให้พี่แล้วพี่ก็
อ๋อมีความต้องการของลูกค้ามาว่าเอาแบบนี้นะเราก็จะวาดลงไปในกระถางให้เขาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่
ตอนนี้แล้วมันติดปัญหาอะไรครับพี่ เรื่องกระถาง
มันติดเรื่องขนส่งนะคะบางทีเขา แบบอยากได้แต่ว่าเขาอยู่ไกลอะค่ะพี่ไม่สามารถส่งได้เพราะว่ามันหนักแล้วมันไม่คุ้มกับค่าขนส่ง
โอ้ค่ะใช่ใช่ค่าขนส่งจะสูงเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลยหันตัวมาเล่นต้นไม้แทน
ค่ะค่ะ
เริ่มจากอะไรนะครับ
เริ่มจากบัว
บัว เนาะ
แต่ตอนนี้ก็ยุบหมดแล้ว
ยุบหมดแล้วใช่ไหมแล้วก็มาบอนสีเป็นไม้ใบพวกนี้เนาะเราจะเริ่มจากด้านในไหมเริ่มจากไม้ใบด้านในกันดีกว่าไปพี่ครับเชิญเลย
ค่ะบอล
พี่ตู่นะครับไม่ใช่ลุงนะ ตอนจะเรียก
<laughs>
โอ้ร่มรื่นมากเลย ด้านในนี่ก็ทำกรง
ค่ะ
กันอย่างดีเลยเนื่องจาก
ขโมยเข้าสามรอบ
<laughs> ช่วงโคโลคาเซียแพงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขโมยเข้าต้นไม้ต้องทำกรงให้
แต่บอกว่าส่วนพี่ก็ไม่ค่อยเน้นขายเน้นขายด้วยแล้วก็เน้นที่จัดสวนด้วยเพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจ
เรียบร้อย เนาะ ร่มมากเลยด้านในนี้
ค่ะเกิดแรงบันดาลใจแบบใครมาเที่ยวแล้วเขาเห็นพี่จัดเขาก็อยากทำตาม
เอาไป ปรับปรุงหรือ
ใช่
ชอบก็เอาไปทำตามก็ได้เนาะ
อ่าใช่ค่ะทำให้เขาอยากไปซื้อต้นไม้มาประดับบ้านเขาเลยประมาณนั้น
เดี๋ยวท้ายคลิปครับเดี๋ยวจะ ให้ตากล้องอินเสิร์ตมุมการถ่ายต้นไม้การจัดสวนต้นไม้ของพี่เขาให้ดูเนาะด้านในร่มรื่นมากสวยจริงๆเนาะแต่ถ้าตอนแรกเรามาดูไม้ ใบของพี่เขาก่อนดีกว่าครับไม้ด่างข้างด้านในเนาะตัวนี้จะเป็น ไม้ใบต่างๆเลยพี่แนะนำเลยอันนั้นคืออะไรครับพี่สวยจัง
ฟรายเด็กค่ะ ฟรายเด็กด่างค่ะ อันนี้ลูก
อันนี้คือต้นแม่เขา
แม่เขา แม่เขาเริ่มโทรมๆค่ะเมื่อปีที่แล้วสวยมาก
ตัวนี้คือต้นลูกเนาะชื่ออะไรนะครับพี่
ใช่ ฟรายเด็กด่าง
ไฟเด็กด่างต้นนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่ต้นนี้
ค่ะ อันนี้ตอนนี้ราคามันลงลง พี่ก็เก็บไว้ตั้งแม่แต่จะมีบางส่วนที่ขาย
อ๋อเก็บตั้งแม่เนาะ มีบางส่วนเนาะอ่ะไปเลยนี่จัดสวนด้านในนี้สวยมากเลย อันนี้คือ ชุดที่เก็บไว้ตั้งแม่ทั้งหมดนะครับใช่ไหม
มีบางส่วนที่ขายค่ะ
มีบางตัวมีบางตัว
มี
อย่างตัวนี้ล่ะ
อย่างนี้ตั้งแม่พี่ยังไม่ได้ทำจำนวน
ยังไม่มีจำนวนเนาะ
ยังมีพวกเนี้ยค่ะพวก
อันนี้ วินสัน
วินสันด่างอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยขายอย่างนี้
ด่างอย่างนี้ต้นเท่าไหร่ครับพี่ทางนี้
ประมาณ200
200 บาท
ค่ะแล้วเราก็
ด่างสวยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีแม่ให้เขาดู
นี่คือต้นแม่เขาเนาะไม่มีหลุดเลยเนาะ
ใช่ ค่ะ
ไม่มีหลุดเขียวเลย ด่างทุกใบนะครับนี่ต้นลูกเขา200 บาทนะครับสวยๆเลย นี่ ในกลุ่มก็ประมูลกันอยู่ประมาณนี้แหละ200 300 400นะครับเนาะแล้วแต่
อันนี้
ลวดลายและขนาดนะครับ
อันนี้ลายกระหนกมีจำนวน
นี่แล้วก็นก ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ใบมีหลายตังค์นะ
มี 3,500 ใบละ500
<laughs>
3,500
มีจำนวนใช่ไหมครับลายกระหนก
มีค่ะแต่ว่ายังเป็นฟอร์มไม่สวยเท่าไหร่
อ๋ออยู่ข้างนอกใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ในนี้ดีจังชอบการจัดสวนของพี่ จัดมุมได้ balance มากเลยเนาะ
ทิ้งก็มานั่ง <laughs> นั่งดื่มกาแฟ
เย็นๆสบายๆ <laughs> ดื่มกาแฟเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ไปเดี๋ยวด้านนอกกันต่อครับ มีหลายตัวเลย
โชว์เก้าชั้นด่างค่ะตอนแรกเขาด่างชมพูแต่ตอนนี้มันหลุด
โชคเก้าชั้น มันใหญ่
มันหยุดมันหลุด
มันหลุดออกมาเนาะ
หรือเป็นที่แสงที่ก็ไม่รู้
มีส่วนครับ
เนาะ
มีส่วน
ตอนแรกเขาเป็นด่างชมพูออกดำมีดำปน เหมือนใบแรกๆเขา
เม็ดน่าจะติดเลยนะปีนี้น่าจะพอได้อยู่
ตอนนี้ไอใบอันนี้น่าจะได้
อันนี้น่าจะได้นี่ อันนี้น่าจะได้เลย สวยเลยมีจำนวนมากไหมครับยังหรือยังไม่ได้ทำเลย
มีต้นเล็กอยู่ข้างนอก
มี ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
แต่ไม่เยอะนะคะ
จ้ะไม่เป็นไรครับพี่ สวยแล้วอันนี้มอนเตล่ามีตัดไปบ้างไหมครับ
ยังเลยค่ะ
ยังเลยสวยจังลายเต็มใบเลย ชอบมุมสวนของพี่เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวให้ตากล้องมาอินเสิร์ตมุมกัน
<laughs>
อันนี้จะเป็นบอนสีแล้วมาเราเข้าโซนบอนสีกัน
วันนี้ลมแรง
ลมแรงครับลมแรง อันนี้คือจะเป็นพ่อแม่พันธุ์เนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้วิษณุกรรมสิทธิ์
วิศนุกรรมสิทธิ์มีต้นไหนที่จำหน่ายบ้างไหมครับพี่ชี้เลย
มี อยู่ข้างนอกค่ะแต่มีลูกของเขาเนี่ยค่ะ
อ๋อ ในนี้ไม่ได้จำหน่าย
ค่ะอันนี้คือต้นแม่
หมอต้นพ่อแม่พันธุ์หมดเลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูลูกๆกันเราดูแม่ความสวยของแม่เขาก่อนอันนี้คืออะไรนะครับพี่
ใช่ค่ะ ใช่ วิษณุกรรมสิทธิ์ค่ะ
วิษณุกรรมสิทธิ์หมูสวยจังนี่ก็สวยนี่แดงสดเลย
อันนี้จะเป็นบอนเก่าทั้งหมด
บอนเก่าทั้งหมดเลยเนาะในนี้เนาะ
ใช่ค่ะ อย่างนี้ก็โพแก้ว อันนี้รัตนพล ประมาณนี้ค่ะ
ก็จะเป็น ไม้หน่อใช่ไหมครับหรือเป็นเมล็ดก็มี
ที่
ที่แยกออกไป
พี่เพาะเป็นเมล็ดแล้วก็ผ่าชิ้นผ่า
อ๋ อผ่าหัวผ่าชิ้น สวยสวยหลายตัวเลยไปเดี๋ยวเราดูพ่อแม่พันธุ์ตัวนี้ก่อนเนาะแล้วเราเข้าไปดูที่จำหน่ายกันนะครับอ่ะฝั่งนี้อีกโอ้ยนี่ วันนี้อะไรเนี่ย
นางสวาหะค่ะ
โอ้ฟอร์มได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยไม่กล้าจับแรง
<laughs> เขาอ่อนหวาน
ใช่ผมเคยเห็นแต่ที่เขาเป็นใบน้ำสีน้ำตาลจะเยอะอ่ะ จะอย่างงู้น
อัน
หรือพอเขาใหญ่มาเขาก็จะได้จะเป็นแบบนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สวยมากเลยนางสวาหะ สวยจัง นี่ก็สวยนี่ก็ใบสีสวยดีจัง
อันนั้นเพชรเจ็ดสีแต่ไม่ด่างค่ะ หลุดด่าง
ตอนแรกก็ด่างเหรอครับ
ค่ะ พี่เลี้ยงดี
<laughs> ดีเกิน นี่ขออนุญาตยกนะครับพี่ตู นี่
<laughs> นี่ก็เริ่มจะโทรมๆแล้ว
สวย นี่ขนาดโสมๆนะเนี่ย ยังสวยเลย
ก็เป็นดารานพรัตน์
ครับผม ไปตัวนู้นต่อ ตัวนี้มีอะไรบ้างเอ่ยไอ้เหลืองๆนี่คืออะไรครับพี่
เหลืองสุริฉานค่ะ
นี่นะ
ค่ะเหลืองสุริฉาน อยู่คู่กับสีลำดวน
นี่สีลำดวนใช่ไหมครับตัวนี้เนาะ
ใช่ ค่ะ
ตัดกันดีจังเลยสีแดงกับเหลืองมันเหลือง
ให้พี่จับ
หรือมันเขียว
มัน
มันเหลืองเขียวๆเนาะ
เหลือง
เหลืองตองอะไรเงี้ยเนาะ
เหลืองใบตองอ่อนนะคะ
สวยจัง นี่ผมชอบบอนใบแบบนี้เขาเรียกว่าใบอะไรนะครับพี่
ตรีเพชรอันนี้ ตรีเพชร
นี่ สวยจังชอบใบแปลกๆแบบนี้ผมอะ นี่ไอ้ดำๆนะเข้มๆนี่แหละครับพี่
ชินบัญชรจ้ะ
ชินะบัญชร อันนี้เปิดตู้อบปุ๊บมันก็จะโทรมๆหน่อยเนาะตอนแรกมันอยู่ในตู้อบใช่ไหมครับพี่อบไว้ตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะต้นนี้พี่ยังไม่ได้ผ่าเลยอ่ะ เพราะว่าถ้าผ่าแล้วหัวเขาจะสมบูรณ์คือสร้างใหม่แล้วต้นเขาจะสมบูรณ์อันนี้เหมือนกับหัวเขาเริ่มแก่แล้วค่ะเริ่มจะฝ่อ
หัวอ๋อใช่
อย่างตู้นู้นนะพี่ผ่าหมดเขาก็เลยเปิดไว้ก็ไม่เป็นไร
เริ่มโทรม ส่วนด้านหลังนี้ ได้ข่าวว่าลงไปกับโคโลคาเซียเยอะพอสมควร
ค่ะ เจ็บเหมือนกัน
<laughs> เจ็บเหมือนกันเนาะ มีหลายท่านที่
นี่ Midnight
นี่ Midnight
ลมแรงพี่ไปตัด มีจำนวนอยู่ด้านนู้น
อ๋อโน่นดูจุดนู้นก่อนที่ขาย อย่างนี้ถ้าแฟนคลับอยู่ต่างจังหวัดมีจัดส่งไหมครับพี่ตู่
มีจ้ะ
มีจัดส่งให้เนาะ
ถ้าใหญ่ๆพี่ก็แพ็คตะกร้าส่งปอนอให้
จัดส่งให้อย่างดี
แต่ต้นนี้มีเจ้าของแล้วค่ะเดี๋ยวส่งพรุ่งนี้
อันนี้คืออะไรเพชรเจ็ดสีเนาะ
เพชรเจ็ดสีค่ะ พรุ่งนี้พี่ส่ง
ตัวนี้ปล่อยไปเท่าไหร่ครับพี่
750ค่ะ
750 บาทต้นเล็กนั่นแหละที่ยังว่างอยู่
ต้นนี้กำลัง ยังไม่ได้ถ่ายรูปให้เขาดูเขากำลังสนใจอยู่
สนใจอยู่เนาะ อันนี้คือ Midnight ไซส์นี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่200
200 บาท ใครอยู่ใกล้ๆสรรคบุรี มาได้เลยนะครับที่สวนเนาะเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรขึ้น Facebook ไว้ให้นะครับพวกหูช้างล่ะครับพี่
ช้าง หลุดด่าง
หลุดมันหลุดอ๋อมันหลุดหน่อยเนาะ
ค่ะ
อันนี้คืออะไรเนี่ยช้างขาวเหรอ
อันนั้นเป็นโอกินาวา ด่างน้อยค่ะ
อ๋อ มันด่างน้อยหน่อยเนาะ โอเคไซส์นั้นเท่าไหร่ครับด่างน้อยแบบนั้น สายลุ้นเยอะครับ
<laughs> ขอตั้งแม่ด้วยเพราะลูกเขาจะด่างดีค่ะ
<laughs> นี่วินสันก็เยอะเลย
มีลูกเขาอยู่ข้างใน ลมแรงวันนี้
วินสันด่างชุดนี้สองกระถางนี้เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้กระถางละ500 ค่ะ
ตัวนี้ 500เหมือนกันเนาะเล็กๆอย่างนี้แหละครับ
200จ้ะ
200 บาทนี่ตะมุตะมิน่ารัก
<laughs> อันนั้นก็แล้วแต่ คุยกัน <laughs>
<laughs> แต่ก็สนับสนุนให้ซื้อใหญ่ๆอย่างนี้ไปเลยเนาะจะได้เห็นความอะไรความสวยเร็วหน่อยอย่างนี้ก็จะช้าเพราะหนึ่งเลยวินสันผมว่าเป็นไม้ที่โตช้านะ
สวยเร็ว ถ้าด่างเยอะก็ช้า
ใช่ใช่ใช่ โคโลคาเซียมีหลายตัวนะครับใครยังไม่มีแวะเวียนผ่านมาก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้ไป เราไป ดูจุดบอนสีที่จำหน่ายกันดีกว่า พี่ตู่นำเลยครับ ไป วันนี้ลมแรงมากเลยลมหนาว เสน่ห์จันทร์
พี่ชอบในของพี่มาก
โอ้โหอันนี้คืออะไรนะ เจ้า
เศรษฐีเงินหนาค่ะ
เศรษฐีเงินหนาโอ้โหใหญ่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วมีภูกินหมากด่าง
นี่ผมกินหมากด่าง สวยมากเลยเลี้ยงอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
อันมันขึ้นไปหรือมันลงมา
มันขึ้นค่ะถ้าขึ้นแล้วเขาจะหากินใบจะใหญ่ขึ้นตอนถ้าลงแล้วใบจะเล็ก
อ๋อถ้าลงแล้วใบจะเล็กเนาะ
ค่ะ
ถ้าขึ้นใบถึงจะใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตาม
นี่ใบมันก็จะใหญ่ขึ้นแบบนี้ ปลูกกินหมากด่างสวยมากเลย น่าจะแยกไปบ้างนะพี่นะอันนี้คือกล้วยพัด
ด่างไม่สวยค่ะ
แต่ใบนี้สวยจังเต็มใบดีจัง ไปหาบอนสีกัน ไม้ใบเยอะมากเลยสวยมากเลยอ่ะมีหลายตัวเลย ไปดูบอนสีที่พี่ตู่เขาจำหน่ายกันนะครับเนาะที่เราไปดูเมื่อสักครู่นี้เป็น พ่อแม่พันธุ์นะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มเหลือน้อยแล้วเพราะว่าแม่ค้าเข้าทุกวัน
<laughs>
ออกตัว
แม่ค้าเข้ามารับไปเนาะ
ใช่ค่ะถ้าแม่ค้าเข้าแล้วเขาจะรับหลายแต่ถ้า คนธรรมดาเขาก็จะซื้อไปเลี้ยงดูก็น้อยๆ
จ้ะ อันนี้มีอะไรบ้างครับพี่เริ่มจากขวาเลยนะขาวๆนั่นคือ
ธิดาค่ะธิดาแม่กลอง
ยูดาแม่กลอง อย่างนี้ขายเท่าไหร่ครับพี่เอาราคาขายนะไม่ใช่ราคาส่งนะ
50 บาทค่ะ
50 บาท
ค่ะ เป็นบอนบ้านๆนี่
แดงๆนี่ก็สวยนี่
อันนี้สุดปรารถนามิตรไมตรี
อือฮึ สุดปรารถนามิตรไมตรีอย่างนี้แหละครับพี่แดงๆนี้ล่ะ
อันนั้นจะเป็นบอนเก่าไม่ทราบชื่อจ้ะ
โอเคไม่เป็นไรครับ นู่นสวย
ประมาณนี้ค่ะ50 บาทประมาณนี้
50 บาทนี่จะถ้าให้ส่งก็ต้องมีค่าส่งหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ นี่ด้านนี้ก็จะเป็นไม้ป้าย ส่วนใหญ่นะครับ อย่างนี้แหละครับพี่
เจ้าจักรพรรดิค่ะ
นี่ เจ้าจักรพรรดิอย่างนี้ไซส์นี้เท่าไหร่ครับ
50เหมือนกันค่ะ
50 บาทเหมือนกันเจ้าจักรพรรดิ มีหลายตัวเลยเนาะสวยๆอันนี้คือ
นั้นชมพูทวีปค่ะ50 บาท
50 บาทเหมือนกันชมพูทวีป สวยๆ ไอ้เป็นไม้ผ่าใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะมัคควัน
สวยมากเลย50 บาททุกต้น
อืม หลวงล้านค่ะ แม่เขาต้นใหญ่ข้างใน
ในนี้50 บาทหมดเลยเหรอครับพี่
เว้นต้น3 ต้นนั้น
ตัวนี้ไม่ใช่เนาะ
ค่ะ
สวย ไป ทางนู้นอีกมีตู้ไหนอีกครับตู้ใน
ไม่มันเป็นลูกไม้แล้วที่เหลือเลือกแล้วอ่ะที่เขาคัด
จะเป็น อ๋อเป็นบนเป็นลูกไม้เหลือเลือก โอเคแล้วด้านนอกนี่คืออะไรครับพี่เอาออกมาพักไว้หรือยังไง
พี่เพิ่งมาใส่ดินให้เขาค่ะ
อ๋อ ก็ใครสนใจก็มาได้เลยนะครับเนาะอยู่บ้านสระไม้แดงอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับ
ติดถนน 340 นะ
เดี๋ยว ติดถนนเลย340ชัยนาทสุพรรณนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะขึ้นเบอร์โทรและ Facebook ของพี่ตู่ไว้ให้เนาะ บอนสีตู้นี้50 บาทนะครับส่วนใหญ่เนาะมีบางต้นที่ มีราคามากกว่า50เนาะ มีหลายตัวเลยนะครับ
ต้นนี้ก็คล้ายๆกันอยู่
ชมก่อนชมก่อน ชุดนี้ก็จำหน่ายเหมือนกันทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นพวกลูกไม้
สวยนะลูกไม้นี่ อย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่ตูที่ถือน่ะ
ประมาณ150
150 บาท ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงเหมือนกันอันนั้นก็เหมือน150เหมือนกันใช่ไหมครับ
อันนี้100 เดียว
100 เดียว สวยมากครับ ไปอยู่ในมุมสวนของพี่ตู่ดีกว่า ชอบข้างใน ตรงนี้หน้าหนาวด้วยบอนสีก็จะช้านิดนึงเนาะ
ใช่
เสียดายไม่ได้มาเห็นตอนเพชรเจ็ดสีสวยๆ โทรมหมดเลย นี่มีเก้าอี้ด้วยนั่งข้างในกันดีกว่า ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของไม่ใช่ทั้งหมดสิบางส่วนของสวนสวยด้วยกระถางเนาะของพี่ตู่นะครับเนาะ มีทุกอย่างนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นไม้ใบไม้ด่างนะครับโคโลคาเซียอะโลคาเซีย บอนสี รวมถึงกระถางด้วยเนาะกระถางยังสั่งได้อยู่ไหมพี่ตู่
ได้ค่ะ
กระถางยังสั่งได้อยู่นะครับ แต่ขอเป็นพื้นที่ใกล้ๆหน่อยเนาะ ที่สามารถวิ่งมารับเองได้หรือบริเวณใกล้เคียงนะครับอยากได้กระถางแบบไหนเช่น ไปประดับร้านกาแฟ อยากได้เป็นรูปกาแฟ อยากได้เป็นรูปหรือเขียนเป็นชื่อร้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
สามารถติดต่อที่พี่ตู่ได้นะครับติดต่อพี่ตู่ได้ทางไหนบ้างครับพี่
ทางเบอร์โทร 082-661-5416
ครับ
ก็ทาง Facebook โสภาสุตวัฒน์
เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะครับโสภาสุประวัติเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้เลยเนาะเบอร์โทร Facebook ใครอยากเข้ามาเยี่ยมชมที่สวนนะครับโทรเข้ามาก่อนก็ได้นะครับถ้ามาไม่ถูกนะครับหรือ สนใจต้นไม้ตัวไหนใน Facebook มีอัปเดตต้นไม้บ้างไหมครับพี่มีเนาะโอเคเลย
ก็เป็นช่วงๆถ้าต้นไม้ต้นไหนที่สมบูรณ์พร้อมที่จะปล่อยพี่ก็จะอัปเดตให้ดูแต่ว่า
ครับ โอเค
ถ้าต้นเล็กๆต้องเข้ามาชมที่สวนแล้วแต่ความพอใจว่าจะ
อือฮึ
อยากได้ไหมไซส์นี้ไซส์นี้ราคาก็คุยตกลงกันได้
อืม โอเคเลยครับส่วนกระถางก็อย่างที่บอกครับสั่งได้เหมือนเดิมเนาะ
ค่ะและพี่ก็ยังรับ <laughs> ทำขนมด้วยนะคะขนมปังในสวนเป็นขนมปังสังขยาเนื้อนุ่มไส้ทะลักอะค่ะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ มีรับจัดกระถางเช่นกระถางไม้มงคลหรือว่างานเกษียณงานทำบุญบ้านใหม่
อ๋อไปมอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะมอบเป็นของขวัญให้
งาน ใช่ค่ะค่ะ ใช่ค่ะเราจะจัด ในโหลแก้วก็มีหลายอย่างอะค่ะแล้วแต่ว่าลูก
อือฮึ มีตัวอย่างไหมเดี๋ยวมีตัวอย่างไหมโอเคเดี๋ยว
มีค่ะแล้วแต่ใช่ค่ะ
ท้ายคลิปเดี๋ยวผมขึ้น insert ไว้ให้ดูนะครับถ้าใครสนใจ
ลูกค้า request ยังไงเดี๋ยวพี่จัดให้
โอเคมีตัวอย่างด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันท้ายคลิปเนาะใครสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็ ถือว่าเป็นของขวัญที่แปลกใหม่นะครับเนาะ แต่เขาก็มีมานานแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็มีมานานแล้วแต่สำหรับท่านที่กำลังมองหาของขวัญปีใหม่อยู่นะครับไม่รู้จะซื้ออะไรให้ดีซื้อ ซุปไก่สกัดบางยี่ห้อก็มันก็เหมือนเดิม
บางคนไม่ทานนะ
บางคนไม่ทานด้วยใช่ลองเปลี่ยนเป็นอะไรที่มี
คุณค่าทางใจ
คุณค่าทางจิตใจและยังช่วยฟอกอากาศให้กับคนที่ได้รับด้วยนะครับเนาะ โอเคครับใครสนใจก็ฝากไว้ด้วยครับสวนสวยด้วยกระถางอยู่ถนน304ชัยนาทสุพรรณ
340
340ขอโทษครับ340ชัยนาทสุพรรณ
ติดถนน
ติดถนนเลยนะครับเนาะดูถ้ามาจากตัวเมืองชัยนาทเลยอำเภอตัวอำเภอสรรคบุรีมาจะมีป้ายเขียนว่าบ้านสามไม้แดง เลยรีสอร์ทพนา พนาพร
พรพนารีสอร์ท 200 เมตร
พรพนา พรพนารีสอร์ท200 เมตรเนี่ยพูดผิดพูดถูกวันนี้เป็นไง
ห่างไฟห่างไฟแดงมา5 กิโลค่ะ
โอเค จากไฟแดงสรรบุรีออกมา 5 กิโล สวนอยู่ซ้ายมือเลยจะเห็นกรงที่ทำกันขโมยไว้อยู่ซ้ายมือเลยนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ฝากไว้ด้วยครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ค่ะ
กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอน Garden ด้วยนะครับ สวนในจังหวัดชัยนาทท่านใดดูอยู่ใครมีญาติอยู่สวนในจังหวัดชัยนาทนะครับ โทรมาหาผมได้เลย หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับเนาะผมจะไปหาทุกสวนครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพื่อเป็นการโปรโมทสวนในจังหวัดชัยนาทครับชัยนาทเขามองว่าเป็นเมืองทางผ่าน ผมจะทำให้คนรู้จักชัยนาทมากขึ้นด้วยสวนสวยๆในจังหวัดชัยนาทครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับพี่โต